สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทั้ง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ไทยจะมา บอกวิธีการ วิทน้ำบ่อบาดาลครับ เอาน้ำข้างบนล่อน้ำข้างล่างขึ้นมาครับ มันจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เพื่อนๆ เอาน้ำ บนดิน ล่อน้ำจากใต้ดินบ่อบาดาลครับ นี่ครับเครื่อง ครับ ประมาณนี้ ขั้นแรกเราก็ มีเครื่องนี้ครับ เครื่องวิทน้ำ เครื่องของไทยนี่มัน11แรง แต่ทั่วไปใช้8แรงก็ได้นะครับ8แรงก็ใช้ได้ แล้วก็ปั๊มหอยโข่ง ปั๊มหอยโข่ง เขาบอกปั๊มตัวนี้ เป็น ปั๊มเบนซ์ครับของไทยปั๊มเบนซ์ ปั๊มเบนซ์ เขาบอกว่า หน้า3ปั๊มเบนซ์หน้า3เทอร์โบครับเทอร์โบ TURBO ครับเทอร์โบ ปั๊มหอยโข่ง ปั๊มหน้า3วินนี่เป็นวินหน้า5ครับ วินหน้า5เครื่องของไทยนี่11แรงครับเครื่อง11แรง8แรงก็ใช้ได้นะครับ8แรงก็ใช้ได้ ท่อนี้3โหลด2ครึ่งครับ โหลดออกไป2ครึ่ง ตัวนี้ก็เข้า3ครับ วิธีทำก็มีอยู่ว่า แป๊บน้ำนี้หน้า3ครับ แป๊บน้ำนี้หน้า3ครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ กล้องทำไมไม่กลับ ไม่เป็นไร นี่คือ ข้อต่อครับข้อต่อเพื่อนๆท่านใดก็อยากเซฟต้นทุนไม่ต้อง ใช้ข้อต่อใช้ตัวพัน แบบ เทปกาวก็ได้นะครับ ให้เป็นยางมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ ที่มันปะแล้ว เราไม่ใช้แล้วเอามาตัดล็อกนี่ก็ได้ครับ ยางมอเตอร์ไซค์ ปิดรูรั่วให้ดีนะครับ เราต้องการดึงอากาศใต้ดินครับปิดรูรั่วรูข้อต่ออะไรให้ดี มาถึงนี่ก็จะเป็นทางแยก ไป นิ้วครึ่งครับแยกนิ้วครึ่ง ใส่วาล์วนิ้วครึ่ง เพื่อเป็นดูดน้ำจากถังเข้ามา เพื่อล่อเอาน้ำเนี่ย ตามอากาศไปเพื่อให้ดึงความแรงขึ้น ข้อต่อก็ต้องปิดให้ดีครับนี่ตัวนี้มาลง ข้องอบ่อบาดาลครับ บ่อบาดาล ข้างล่างนี้มี เช็ควาล์วนะครับมีเช็ควาล์วอยู่หน้า3ข้างล่าง เช็ควาล์วหน้า3อยู่ใต้นี้ ช่วงเจาะบาดาลต้องให้ช่างเขา ใส่หน้า3หรือว่าตามท่อนี้ครับท่อหน้า3 2ครึ่งก็ได้หน้า3ก็แต่ส่วนมากก็จะใส่หน้า3นะครับ แล้วก็เอาข้องอ ปกติตัวนี้จะเป็นหัวโยกบ่อบาดาลครับ แล้วก็จะมาเข้า ตัวหัวโยกจะมีข้อต่อดูดไป ดูดน้ำออกจากบ่อบาดาล แต่ของไทยใช้แบบนี้ครับ อุดรอยรั่วให้ดี คือเราต้องการอากาศ ใต้ดิน ดูดอากาศใต้ดิน เพื่อดึงน้ำขึ้นมา แต่เอาน้ำตัวในถังนี่ครับ ในถังนี่ล่อ เพื่อให้อากาศปิดอากาศภายนอกให้ดูดอากาศภายในใต้ดินอย่างเดียว ขึ้นแน่นอนครับ น้ำแรงด้วยนะครับ ขึ้นน้ำอ้อย ขึ้นน้ำพืชผัก เรียกสวนไรนาก็ได้ครับ ตามนี้นะครับ ขึ้นแน่นอนครับขึ้นแน่นอน ช่วงเช็ควาล์วนี้ถ้า น้ำดูดจากถังขึ้นมาแล้วถ้าน้ำบ่อบาดาลขึ้นมาต้องรีบปิดตัวนี้นะครับต้องรีบปิด เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวอากาศภายนอกเข้า ต้องรีบปิดเช็ควาล์วนี้ แล้วก็จะดึงน้ำบ่อบาดาลเพราะตัวปั๊มหอยโข่งจะดูดอากาศจากใต้ดินขึ้นมา พอมีน้ำก็จะดูดแรงขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่น้ำออกแรงขนาดไหน ครับ เดี๋ยวดูตอนน้ำออกแรงขนาดไหนเดี๋ยวเดินไปดูกันครับ ขึ้นแล้วครับ น้ำจากใต้ดิน บ่อบาดาล ผุดขึ้นมาแล้วครับ โดยวิธีการที่บอกเมื่อกี้นี่แหละครับ ตอนน้ำขึ้นมาต้องปิดน้ำปิดวาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้ต้องปิด วาล์วไว้ด้วย ปิดให้ไวเลยครับเวลาน้ำขึ้นมาแล้วปิดเลย ถ้าน้ำเข้าไปใน ปั๊มแล้วก็ปิดต้องมาปิดวาล์วตัวนี้เลยครับปิดวาล์วตัวนี้เลย เพื่อดักไม่ให้อากาศเข้าไปครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ได้ใช้น้ำแน่นอนครับ ได้ใช้น้ำใต้ดินแน่นอน พอมีอุปกรณ์อยู่แล้วอย่างนี้ก็ปรับกลยุทธ์แบบนี้นะครับ โอเคครับ น้ำครับ <coughs> ปลูกเสร็จ ขึ้นน้ำใส่บ่อบาดาลครับ เครื่องวิทย์บ่อบาดาล วิธีทำนี่คือล่อน้ำขึ้นมาจากใต้ดินครับเอาน้ำบนข้างบนดินเนี่ยล่อจากบนดิน ขึ้นมา ขึ้นจากใต้ดินมานี่บ่อบาดาลครับลึก8 เมตร เครื่องวิทย์น้ำขึ้นปลูกเสร็จก็ต้อง เอาน้ำใส่เลยครับว่าจะรอฝนคงไม่ พึ่งกินไม่ได้ <laughs> พึ่งน้ำฝนไม่ได้ต้องเอานี้ไปก่อนครับ น้ำบาดาล